สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาร่วมงานบุญประเพณีของน้ำพระธาตุนะครับเพื่ออนุรักษ์สืบสานไว้ให้ลูกหลานนะครับวัดพระธาตุเจดีย์นะครับบ้านสามสวนเหนือหมู่ที่สี่ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมินะครับ นี่เป็นมื้อวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้านะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมเพิ่งมีเวลาได้ตัดต่อนะครับหลังจากที่สรงธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นก็จะมีการเล่นละเล่นสงกรานต์ ตามประเพณีโบราณนะครับ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมานะครับมื้อนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวขอเจ็บขาตั้งกล้องนะครับพอดีจับกล้องสองตัวนะครับ ก็ลำบากแน่นี่นะครับ รู้ รู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นรถองค์การบริหารส่วนตำบลอยู่ไสนะครับรถน้ำ <laughs> เสียวๆเขาฉีดน้ำนะครับเพราะว่า โทรศัพท์โดนน้ำมาหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะเริ่มล้วนหนักแล้ว นี่นะครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญนำพ่อแม่พี่น้องเขาทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่มาร่วมทำบุญ ในครั้งนี้นะครับขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนนะครับ